สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถซีดานสุดหรูจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ มันคือเจ้า Toyota Camry Hybrid HV ปี 2020 ครับผม เจ้ารถคันนี้นะครับ mileage อยู่ที่ 19,000 กิโลเท่านั้นนะเรียกได้ว่าไมล์น้อยจริงๆนะครับผม ราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,390,000 บาทนะครับ ลูกค้ามีเครดิตนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% 4 ปี และ 5 ปีอยู่ที่ 2.99%นะครับ ส่วนมันจะมีdetail รายละเอียดยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมได้กันในคลิปนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับ เป็น generation ใหม่ของทาง Toyota แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือเรื่องของแพลตฟอร์มตัวถังนะครับ ถูกปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Lexus นะครับผม ไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์หรือจะเป็นตัวไฟ Daytime Running Light นะครับหรือแม้แต่จะเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นระบบ LED ทั้งหมดแล้วนะครับ หรือว่า Full LED นั่นเองครับผม มาพร้อมกับ Park Sensor นะครับ ให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับผม ดีไซน์โดยรวมทางด้านหน้าเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าทาง Toyota เนี่ยปรับแต่งหน้าตาของเจ้า New Camry ตัวนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนโลโก้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ในตระกูลไฮบริดนะครับ ก็จะเป็นโลโก้นะครับที่มีเส้นสายขอบสีฟ้านะครับ บ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถระบบไฮบริด เจ้าตัวไฮบริด HV นี่นะครับจะมาพร้อมกับล้อนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับ ไซส์ยางอยู่ที่ 215 55 R17 นะครับผม ยางตัวนี้นะครับก็เป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับ T005A นะครับ เป็นยางเกรดพรีเมียมนะครับ ที่เน้นความนุ่มนวลเงียบนะครับภายในห้องโดยสารโลโก้ไฮบริดนะครับบ่งบอกถึงว่าเป็นรถพลังงาน 2 พลังงานนะครับผม กระจกมองข้างนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มันจะมีเรื่องของตัวระบบจัดอากาศนะครับ aerodynamic ใหม่ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เล็กๆ ตรงนี้หรือแม้จะเป็นเจ้าตัวขอบบนกระจกเนี่ยสี่ตำแหน่งเนี่ยมันจะช่วยจัดระเบียบอากาศนะครับ ไม่ให้ อากาศเนี่ยเข้าไปรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับลมเนี่ยเข้าไปรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ กระจกบานหน้าเช่นเดียวกันนะครับ กระจกบานหน้าตัวนี้เป็นแบบอะคูสติกแล้วนะฮะเป็นกระจกที่ ช่วยลดทอนเสียงจากถนนด้านนอกนะฮะได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมกระจกรุ่นลักษณะอย่างนี้ ทางโตโยต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกของทางญี่ปุ่นเลยนะ ที่เลือกนำมาใช้นะฮะ body ตัวถังทั้งหมดนะครับเป็นระบบใหม่หมดแล้วนะครับเป็นระบบแบบ TNGA นะครับที่ทางโตโยต้าเคลมว่าคุณจ่ายเงินในราคาล้านกว่าบาทเนี่ยคุณสามารถได้feeling การขับขี่ ความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยเทียบเท่ากับรถราคา 3-4 ล้านบาทได้เลยนะฮะ แล้วรุ่น HV นะครับก็ยังมีเจ้าตัวหลังคาซันรูฟให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมไซส์เล็กๆนะครับไม่ได้เป็นแบบ full size นะครับผม ส่วนประตูนะครับก็เป็นประตูระบบ Smart Entry เช่นเดียวกันนะครับผมทางด้านกระจกมองข้างจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบ Blind Spot Monitor นะครับตัวนี้จะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเส้นสายโดยรวมนะครับของ Toyota Camry ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า ตอนผมดูแล้วเนี่ยเหมือนตัวมิติรถเนี่ยจะยาวขึ้นนะครับด้วยแนวกระจกของเขาเนี่ยตั้งแต่แนวกระจกทางด้านหน้ามาถึงห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยมีความดูแล้วอ่ะยาวขึ้นนะฮะดูมีมิติมากขึ้นนะของตัวรถนะฮะเส้นสายทุกอย่างนะครับถูกออกแบบใหม่มาทั้งหมดนะครับคำนึงถึงเรื่องของอากาศพลศาสตร์ส่วนดีไซน์ทางด้านท้ายนะครับไฟ ตัวใหม่สวยขึ้นกว่าเก่าชัดเจนนะครับผมดูเพียวขึ้นกระชับขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นระบบ Full LED ให้ด้วยนะฮะเช่นเดียวกับไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับเป็นแบบ Full LED ให้หมดแล้วนะครับโลโก้ Toyota นะครับ Hybrid นะครับเช่นเดิมมีขอบสีฟ้านะครับกันชนด้านท้ายนะฮะมี park sensor ให้อีก 4 ตำแหน่งมาพร้อมกับตำแหน่งกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมก็เปิดฝาท้ายของเจ้า Toyota Camry Hybrid HV ปี 2020 คันนี้แล้วนะฮะปกติแล้วนะฮะ รถประเภทไฮบริดเนี่ย มันจะต้องมีพื้นที่เก็บแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ทางด้านท้ายของท้ายรถนะฮะว่ามันจะทำให้ ถูกลดทอนนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายออกไปพอสมควรเลยนะ แต่นะครับ Toyota นะครับแก้ทางมาใหม่แล้วตัวนี้นะฮะ เอาแบตเตอรี่เนี่ยที่เป็นระบบไฮบริดเนี่ยย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของ ใต้เบาะของผู้โดยสารตอนหลังนะครับมันทำให้เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยของเจ้า New Camry Hybrid คันนี้เนี่ยฮะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระเทียบเท่ากับตัว 2.5 ที่เป็นเครื่องเบนซินปกติเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้า New Camry HV Hybrid 2020 คันนี้นะครับว่าภายในเนี่ยมันจะมีหน้าตาที่แตกต่างจากตัวที่มันภายในเนี่ยมันจะมีหน้าตาที่แตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า New Camry Hybrid HV ปี 2020 คันนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ <laughs> แต่ว่า มันเงียบจนกระทั่งผมไม่คิดว่ามันสตาร์ทเครื่องอยู่เลยนะ ตามสไตล์รถไฮบริดเลยครับ ความเงียบ ความประหยัด ความแรงนะครับ ที่มีมาให้ครบเลยนะฮะ ชุดพวงมาลัยนี่หุ้มหนังเนื้อดีสัมผัสดีนะครับผม ขนาดกำลังกระชับมือนะครับ มาพร้อมกับระบบ multifunction รุ่นใหม่นะครับ เรียกได้ว่าการวาง layout ต่างๆเนี่ยของตัวรถเนี่ย มีความดูแล้วเนี่ยทันสมัยมากขึ้น แตกต่างจาก Camry ตัวเดิมชัดเจนนะครับผม ชุดพวงมาลัยนะครับ มี multifunction ให้ 2 ฝั่ง และย้ายระบบ Cruise Control นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทาง Toyota จะชอบเอาไว้ในตำแหน่งของหลังพวงมาลัยด้านขวาด้านล่างนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ปีกขวาของพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมองดูว่าตัวนี้ใช้งานแล้วเนี่ยสะดวกมากขึ้นกว่าตัวเก่านะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม ชุดหน้าจอ ดูสวยขึ้น ดูหรูหราขึ้น ระบบความปลอดภัยนะครับของตัวเจ้า Camry Hybrid เนี่ยก็ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นระบบ BSM RCTA นะครับผม หรือระบบช่วยการทรงตัวต่างๆเนี่ยทาง Toyota เนี่ยใส่มาในรถ Camry Hybrid ตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าสมบูรณ์ไม่แพ้รถทางฝั่งยุโรปเลยนะฮะ ชุดหน้าจอนะครับเป็นชุดหน้าจอตัวใหม่นะครับผมขนาด 7 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะครับแล้วก็มีระบบเจ้าตัว T-Connect ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอตัวใหม่เนี่ยมันสามารถแสดงผลประมวลผลนะครับ คล้ายๆกับชุดหน้าจอหลักนะครับของผู้ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับผมเราสามารถดูนะครับเรื่องของระบบพลังงานภายในตัวรถนะครับ ระบบมัลติมีเดีย entertainment ของภายในตัวรถนะครับ ได้อย่างครบถ้วนภายในจอเดียวเลยนะฮะแล้วก็ชุดแอร์นะครับเป็นชุดแอร์ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับมาพร้อมระบบฟอกอากาศนะครับในตัวนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะชุดแผงคอนโซลตรงนี้นะฮะเป็นอะไรที่หน้าตาแตกต่างจากตัวเก่าเยอะดูทันสมัยขึ้นแล้วดูสูงขึ้นด้วยนะฮะเราเท้าแขนแล้วเนี่ยฮะจับแล้วเนี่ยดูแล้วแผงคอนโซลตัวนี้จะถูกยกสูงขึ้น กว่าตัวเก่านะครับผม ตัวนี้พอเป็นตัวไฮบริดแล้วเนี่ยระบบการขับขี่เนี่ยจะมีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ EV Mode นะครับที่ใช้ไฟฟ้า 100% ระบบ Eco ระบบ Normal ระบบ Sport นะครับมีมาให้ครบแล้ว ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบเบรกออโต้โฮนะครับช่วยให้เราเวลาขับขี่ในเมืองเนี่ย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะไม่ต้องคอยมานั่งเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์บ่อยๆนะครับกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงให้นะฮะชุดแผง controller ด้านบนนะครับควบคุมแสงสว่างภายในตัวรถมีมาแยกอิสระให้ครบเลย แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวปุ่มเปิดนะครับหลังคาซันรูฟก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับชุดแผงประตูทางด้านขวามือผมเนี่ยมีระบบ Memory Seat ให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับกระจกทั้ง 4 บานนะครับเป็นออโต้ทั้งหมดเลยทั้ง 4 บานนะครับมาให้แบบครบถ้วนนะครับชุดเครื่องเสียงมาครบลำโพงให้มา 6 ตำแหน่งนะครับระบบ Airbag ต้องบอกได้เลยนะครับมีมาให้ครบรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าเสา A คู่หลังม่านข้าง และยังมีที่ตำแหน่งหัวเข่านะครับให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับคล้ายๆรถยุโรปเลยนะครับมีมาให้ครบเลยนะแผงตัวนี้นะก็ยังมีเจ้าตัวช่องใส่ USB มีให้ครบ ช่องแปลงไฟนะครับหรือที่จุดบุหรี่ก็มีมาให้นะฮะเรียกได้ว่าทุกอย่างที่เอามาใส่ออปชันที่เอามาใส่ในตัว New Camry เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานกลุ่มลูกค้าเนี่ยได้หลากหลายเลยจริงๆฮะและเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังครับว่า New Camry เนี่ยมันจะนั่งสบายกว่าเจ้าตัวเก่ามากน้อยเพียงใดครับผม มาตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Toyota Camry Hybrid HV ปี 2020 คันนี้แล้วนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยสัมผัสแรกเลยที่รู้สึกประทับใจ คือเนื้อหนังวัสดุที่ใช้นะฮะ เข้ามานั่งแล้วเนี่ยเบาะนุ่มนวลมากนะฮะนั่งสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซส์เบาะนะครับที่รองน่องนะฮะหรือองศาของเบาะเนี่ยที่ถูก set up มาจากโรงงานเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่านั่งจริงแล้วเนี่ยนั่งสบายนะฮะไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะฮะสมแล้วที่เป็นรถซีดานระดับพรีเมียมของทางโตโยต้านะครับผมทางด้านข้างของผมนี่นะฮะก็ยังมีเจ้าตัวม่านบังแดดนะครับแบบ manual ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะกระจกเป็นออโต้นะครับผมเปิดปิดทีเดียวนะครับกดสุดขึ้นสุดลงสุดนะฮะที่วางแขนนะครับเป็นสไตล์ curve นะครับมานะครับวางแขนไปแล้วเนี่ยมันรับกับสรีระของเรานะฮะที่วางแก้ว2ตำแหน่งมีมาให้ครบนะฮะม่านหลังนะครับเป็นม่านหลังระบบไฟฟ้า มีระบบไฟนะครับส่องนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนนี่อ่านหนังสือเนี่ยส่องได้นะครับเป็นไฟระบบ LED นะครับค่อนข้างสว่างเลยนะฮะ ชุดแผงแอร์แน่นอนนะครับมีมาให้2จุดนะครับผมช่องเสียบ USB นะครับให้มาให้อีก2ตำแหน่งนะครับผม ISOFIX นะครับมีมาให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับรถระดับอย่างนี้นะครับมีมาให้อีกทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับภาพรวมนะครับการนั่งเบาะ ผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า Toyota Camry ที่เป็น New Camry Hybrid HV ตัวนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่านั่งสบายนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ leg room พื้นที่ head room เนี่ยสมแล้วที่ทาง Toyota เนี่ย เอาตัวเจ้า Toyota Camry เนี่ยเป็นรถ นั่งซีดานสุดหรูของค่ายนะฮะ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้นั่งแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ส่วนเรื่องของขุมพละกำลังเจ้า Toyota Camry Hybrid ปี 2020 คันนี้นะครับมันเป็นระบบ Hybrid Generation ใหม่แล้วนะครับมันเป็นระบบ Dynamic Force นะครับ Hybrid System 2 นะครับผมพูดง่ายๆเลยว่าเจ้า New Camry ตัวนี้เพิ่งได้ใช้เครื่องยนต์ 2,500 cc บล็อกใหม่ระบบ Hybrid ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็เพิ่งมาใส่ใน Generation นี้เลยนะฮะมันมีเครื่องยนต์นะครับขนาด 2,500 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับผมให้แรงม้านะครับบวกกับเจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ย มีพละกำลังรวมถึง 211 แรงม้านะฮะจับคู่กับเกียร์ eCVT ตัวใหม่ 8 สปีดนะครับและที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับทาง Toyota รับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะฮะเรียกได้ว่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าแบตเตอรี่เสียจะไปซ่อมที่ไหนแบตเตอรี่เสื่อมนะครับจะต้องเสียเงินเท่าไหร่นะครับตัดปัญหากวนใจเหล่านี้ไปได้เลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview คร่าวๆกับเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid HV ปี 2020 คันนี้นะครับมันมีทั้งความหล่อนะครับความแรงความประหยัดนะครับผมและที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับราคาที่จับต้องง่ายนะฮะราคาค่าตัวนะครับอยู่เพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นราคานี้นะฮะ ถ้าใครกำลังจะซื้อรถซีดานไซส์กลางนะครับอย่างเช่นพวก Altis Civic ผมบอกได้เลย คันนี้คุณเพิ่มอีกแสนกว่าบาทนะฮะ คุณจะได้ Toyota Camry Hybrid นะฮะ เป็นตัว HV นะครับ ราคารถใหม่เนี่ย1.6 ล้านกว่าเลยนะ วันนี้เนี่ยคุณซื้อได้เพียงในราคา1.3 ล้านกว่าเท่านั้นนะฮะผมสำหรับท่านใดนะครับ อยากสอบถามข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-447-9292-4 นะครับ และถ้าใครไม่อยากจะพลาดนะครับ รถดีๆ รถสวยๆ นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง YouTube คุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือ 2 ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูรถอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆ มันเป็นรถสวยแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ